ความอดทนเป็นตบะธรรม ที่จะนำเราไปสู่พระนิพพาน อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของมวลมนุษยชาติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมครูเอกของโลก เมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ตั้งแต่พระองค์ ทรงตั้งมโนปณิธาน ปรารถนาพุทธภูมิเรื่อยมา พระองค์ได้ทรงสร้างบารมีมาทุกภพทุกชาติ จนถึงชาติสุดท้าย และได้บรรลุอนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณ ก็เพราะทรงอดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่าง จนได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เป็นธรรมราชา นำพาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพาน เราเป็นนักสร้างบารมี ก็ต้องมีขันติธรรมประจำใจ แม้การจะประสบความสำเร็จ ในการเจริญสมาธิภาวนา ก็ต้องอาศัยความอดทนและความเพียร ซึ่งต้องให้โอกาสกับตัวเราเอง ในการฝึกฝนใจให้หยุดให้นิ่ง แล้วสักวันหนึ่ง เราก็จะสมปรารถนากันทุกคนนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในทีฆนิกาย ศีลขันธ์วรรคความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตพูดอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ทำอย่างไรก็พูดอย่างนั้น โดยเหตุนี้จึงได้ชื่อว่ายะถาวาทีตถาการี ยะถาการีตถาวาที เพราะฉะนั้นจึงได้พระนามว่าพระตถาคต เมื่อครั้งนี้พระบรมโพธิสัตว์ สร้างบารมีอยู่นั้น พระองค์ได้ฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้มีวาจาตรงกับใจ พูดอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ทำอย่างไรก็พูดอย่างนั้น เมื่อวาจาสัตว์นี้ ได้รับการสั่งสมมากเข้ามากเข้า ครั้นได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทำให้พระองค์เป็นผู้มีพระวาจาศักดิ์สิทธิ์ คือ ตรัสสิ่งใด หรือพยากรณ์สิ่งใดเอาไว้ ก็จะเป็นจริงทุกครั้งไป พระดำรัสไม่เคยแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น มีพระวาจาเป็นหนึ่งไม่มีสอง เพราะความที่มีวาจาตรงกับใจมาข้ามชาติ ดังนั้น พระองค์จึงได้รับการเฉลิมพระนามว่า พระตถาคต โดยส่วนใหญ่แล้ว ปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป มักจะไม่ค่อยกล้าพูดความจริง เพราะเขินอายบ้าง ไม่ยอมรับความจริงบ้าง บ้างก็กลัวจะเสียภาพพจน์ หรือกลัวตาย จึงมักพูดเลี่ยงไปเป็นอย่างอื่น ด้วยเหตุนี้ถ้อยคำของคนส่วนมากจึงหยั่งรู้ได้ยาก เพราะว่าปากไม่ค่อยตรงกับใจ จะมีนักปราชญ์กล่าวเอาไว้ว่า ขันธ์ห้าของมนุษย์นี้รกชัด พูดอย่างทำอย่าง เข้าใจได้ยาก ส่วนขันธ์ห้าของสัตว์เดรัจฉาน มีลักษณะตื้น ไม่มีความคิดซับซ้อนเหมือนมนุษย์ เราเป็นนักสร้างบารมี ต้องฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้มีวาจาตรงกับใจกันนะจ๊ะ เมื่อถึงคราวทำหน้าที่ ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรแก่ชาวโลก จะได้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ สามารถน้อมนำใจผู้ฟัง ให้เข้าสู่กระแสธรรม ยกใจสูงขึ้นจนได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน สำหรับวันนี้ เราก็มารับฟังเรื่องราวของ พระเตมียกุมาร ต่อจากเมื่อวานนี้กันเลยนะจ๊ะ เมื่อวานนี้ หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่ โหราจารย์ได้หาทางเอาตัวรอด โดยการกล่าวเท็จ โกหกว่าพระเตมียกุมาร เป็นกาลกินี ครั้นเห็นว่าการทูลตอบนอกตำรา กลับได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อ ก็เลยยกเมฆทูลแนะนำเรื่องชั่วร้ายต่อไปว่า แต่หากยังทรงเลี้ยงพระกุมาร ผู้เป็นกาลกินีไว้ ภายใต้ร่มเศวตฉัตรต่อไป ไม่ช้าแผ่นดินก็จะเกิดอาเพศ ฉะนั้น พระองค์อย่าทรงรีรออยู่เลย โปรดสั่งให้นำพระเตมียกุมาร ไปฝังทั้งเป็น ที่ป่าช้าผีดิบนอกเมือง หากทำได้สำเร็จ สวัสดิมงคลทั้งปวงก็จะบังเกิดขึ้นแด่พระองค์ แม้พยันตรายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้น กับพระเศวตฉัตรและพระมเหสี ก็จะอันตรธานสิ้นไป ครั้นพระราชาได้ทรงสดับเช่นนั้น ก็ทรงสะเทือนพระทัยอยู่ไม่น้อย เพราะไม่ใช่วิสัยของผู้เป็นบิดา จะพึงกระทำต่อบุตร จึงได้แต่ทรงนิ่งโดยการดุษณีภาพ โหราจารย์เห็นพระองค์ทรงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง จึงชำเลืองสายตาดูพระพักตร์พระราชา ซึ่งส่อเค้าว่าทรงเสียพระทัยยิ่งนัก จนสังเกตเห็นได้ชัดว่า พระพักตร์ของพระองค์หมองเศร้า และดวงพระเนตรกระแดงก่ำไปในทันที โหราจารย์เห็นว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ ถ้าปล่อยให้เนิ่นนานไป พระองค์อาจสงสารพระโอรส จนไม่อาจรับสั่งอะไรให้เด็ดขาดลงไปได้ จึงรีบถวายบังคมทูลพระราชาว่า ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระองค์จะเห็นควรเป็นประการใดพระเจ้าค่ะ พระเจ้ากาสิกราช ได้ทรงสดับเช่นนั้น ก็ทรงกลับตั้งสติ ประทับยืนด้วยความอ่อนล้า ในการตัดสินพระทัยครั้งนี้ ทรงบอกโหราจารย์ ด้วยพระสุรเสียงอันห้าวหาญว่า ท่านอาจารย์ ความสงบสุขของบ้านเมือง ย่อมสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด เมื่อเป็นเช่นนั้น ขอท่านอาจารย์จงทำตามที่ท่านเห็นสมควรเถิด เมื่อพระองค์ทรงตกลงพระทัยเช่นนั้นแล้ว ก็ไม่รับสั่งอะไรอีก แต่เสด็จออกไปจากท้องพระโรง กลับคืนสู่พระตำหนักของพระองค์ทันที เหล่าโหราจารย์ ไม่ได้ฟังพระราชดำรัสแล้ว ต่างก็พากันกล่าวสรรเสริญ พระเกียรติคุณเป็นการเสริมกำลังใจ ให้พระราชาว่า พระองค์เป็นกษัตริย์ที่เห็นแก่ประโยชน์สุขอันไพบูลย์ของประชาราษฎร์ ยิ่งกว่าประโยชน์สุขส่วนพระองค์เอง จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับไป ส่วนโหราจารย์และเสนาบดีที่เหลือ ต่างก็มาปรึกษาหารือกัน ไปดำเนินการตามรับสั่งของพระราชา ให้สำเร็จโดยเร็ว ทันทีที่พระนางจันทาเทวี ได้ทรงสดับเรื่องนั้น ก็ทรงตกพระทัยจนแทบสิ้นสติ รีบเสด็จขึ้นสู่มหาปราสาท เข้าเฝ้าพระสวามีแต่เพียงลำพังพระองค์เดียว ถวายบังคมแล้วก็กราบทูลทั้งน้ำตา ไว้พระราชาทรงโปรด ยับยั้งเรื่องนั้นไว้ก่อน พระเจ้ากาสิกราช ผู้ทรงสิ้นหวังในพระโอรสแล้ว จึงทรงปฏิเสธในทันทีว่า ไม่ได้หลอกพระเทวี เราเป็นกษัตริย์ ตรัสแล้วย่อมไม่คืนคำ พระนางทรงต่อรองว่า ทูลกระหม่อม ขอพระองค์ทรงตรองดูก่อน ตลอดเวลาที่ผ่านมา พระโอรสก็ไม่เคยทำความเดือดร้อนให้แก่ใครเลย มีแต่พวกเราต่างหาก ที่ทำความทุกข์ร้อนให้แก่พระโอรส ทำไมถึงจะต้องรับสั่งให้ฝังเธอทั้งเป็น ขอพระองค์จงรอดูก่อนเถิด หม่อมฉันจะเลี้ยงดูพระโอรสเอง จะไม่ให้เกิดความเดือดร้อน หรือระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทเลย พระราชา แม้จะทรงสดับเหตุผล และคำขอร้องของพระเทวีอย่างไร ก็ตรัสยืนยันรับสั่งดังเดิม พระนางทรงนึกทบทวน ถึงคราวที่ได้ให้ประสูติ พระโอรสใหม่ๆ จึงกราบทูลว่า ข้าแต่ทูลกระหม่อม เมื่อครั้งที่หม่อมฉันประสูติพระโอรส พระองค์ได้ทรงพระราชทานพรแก่หม่อมฉัน พระองค์ยังทรงจำได้ไหม ในวันนั้นเมื่อหม่อมฉันรับแล้ว ก็ถวายฝากพรนั้นแก่พระองค์ไว้ ขอพระองค์โปรดพระราชทานพรนั้นแก่หม่อมฉัน ในบัดนี้เถิด พระราชารับสั่งว่า พระเทวี เธอปรารถนาสิ่งใด ขอจงเลือกเอาตามใจชอบเถิด พระนางจึงกราบทูลว่า ถ้าเช่นนั้น ขอพระองค์โปรดพระราชทาน ราชสมบัติแก่ลูกของหม่อมฉันเถิด พระราชาทรงอัดอั้นพระทัย จึงได้แต่ตรัสเป็นในว่า ดูก่อนพระเทวี กาสิกรัฐเป็นมหานครที่กว้างใหญ่ไพศาล คับคั่งด้วยชาวประชา มีอาคารบ้านเรือนปราสาทราชฐาน ล้วนงดงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ควรในการสถาปนาเป็นมหาอาณาจักร แต่มหาอาณาจักรอันสูงค่าเช่นนี้ จะคู่ควรแก่คนง่อยเปลี้ยหรือ ครั้นพระนางทูลคัดค้านว่า แต่มียกุมารไม่ได้เป็นคนง่อยเปลี้ย เพียงแต่ไม่ประสงค์จะพูดจา พระราชาจึงทรงให้เหตุผลอย่างอื่นว่า จริงอยู่พระเทวี แม้ลูกเราจะไม่ใช่คนง่อยเปลี้ย แต่ก็ไม่อาจครองราชสมบัติได้หรอก พระเทวี เธอจงฟังให้ดี ลูกของเราเป็นกาลกินี เจ้าก็ทราบไม่ใช่หรือ ว่าคนกาลกินี มิอาจเป็นมิ่งขวัญของประชาราษฎร์ได้หรอก พระราชดำรัสของพระสวามี ทำให้พระนางต้องสะอื้นไห้ ด้วยความรันทด สำหรับพระนางจะหาทางแก้ไข และช่วยเหลือพระโอรส ให้ปลอดภัยได้อย่างไรนั้น ให้ลูกๆมาติดตามรับฟังกันต่อ ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ให้ลูกทุกคนมีความอดทนและหนักแน่น เมื่อจะตัดสินใจอะไร ก็ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบ เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแน่ชัดแล้ว จึงค่อยสรุป และความผิดพลาดที่จะก่อให้เกิดเป็นวิบากกรรม จะได้ไม่บังเกิดขึ้นกับเรานะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ